ได้เวลาก้าวข้ามทุกๆความรู้สึกที่เคยคิดว่าเป็นกำแพงหนาคอยขวางกั้นเรากับความสำเร็จ ความสำเร็จไม่มีกำแพง มีแต่ประตู กำแพงแรกที่จะพูดถึงวันนี้คือความฝันกับความจริง คนที่ล้มเหลว จะบอกว่าความฝันกับความจริงเป็นคนละเรื่องกัน คุณไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอก ไม่มีทางทำได้เหมือนคนอื่นหรอก เพราะว่าคุณไม่เคยมีความฝัน และคุณไม่พยายามที่จะทำความฝันนั้นให้เป็นความจริง คนที่ประสบความสำเร็จ เขาจะเดินตามความฝันของตัวเอง และมองภาพความฝันและความจริงเป็นเรื่องเดียวกัน และเขาพยายามทำให้ความฝันกับความจริง จนประสบความสำเร็จ เพียงแต่เราเชื่อในการกระทำ เชื่อว่าความฝันที่เราฝันสามารถเป็นจริงได้ ด้วยการที่เราลงมือทำและมองภาพนั้นให้เป็นภาพเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุณสามารถประสบความสำเร็จได้ และสามารถทำความฝันและความจริงให้เป็นเรื่องเดียวกันได้ และคุณก็สามารถประสบความสำเร็จด้วยกันเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเราจะมีความสำเร็จหรือแง่คิดมุมมองอื่นๆมาแบ่งปันกันอีกเรื่อยๆ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใน YouTube bingsuyim ขอบคุณครับ